เนื่องจากโควิดระบาดนะครับ ทำให้ งานที่จะ รวมกลุ่มกัน นะกู้ชาติ ตามรอยพระเจ้าตากสอง ก็จำเป็นที่จะต้อง มี การระมัดระวังแล้วก็ ทิ้งระยะห่างกัน เป็นเคร่งครัด นะครับ คือ ยังมีเหมือนเดิม แต่ว่า ต้องเคร่งครัดทางด้าน ทิ้งระยะห่างแล้วก็ ใส่หน้ากาก ก็จะลดบทบาทลงไป แต่จะมาเน้น ในเรื่องของหมู่บ้าน นะ ให้หมู่บ้าน ทำการ ตื่นตัว กันทุกๆหมู่บ้าน และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนในหมู่บ้าน ที่จะไปร่วม ต่อสู้หรือต่อต้านหรือโค่นล้ม หรือเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ส่วนมากก็จะ ถูกปลุกปั่นให้ไปร่วมนะฮะ แต่คราวนี้ไม่ต้อง อยู่ที่หมู่บ้านนั่นแหละ นะฮะอยู่ที่หมู่บ้านไม่ต้องไปไหน นะ ใช้ การถ่ายเทอำนาจแห่งรัฐ นะครับ ภายในหมู่บ้าน ภายในบ้าน แล้วก็ในหมู่บ้าน ในบ้านนั้นโดยเฉพาะ ท่านใดก็ได้ในบ้าน น่าจะเป็น แม่ เพราะว่าที่นี่จะเน้นผู้หญิง นะฮะเพราะว่าเราจะเข้าสู่โหมดตั้งครรภ์ เพราะฉะนั้นให้ผู้หญิงนั้น เป็นผู้กระตุ้น ชี้แนะ ด้วยการชี้แนะนั่นเองกระตุ้นโดยการชี้แนะ แล้วก็ถ่ายเทอำนาจแห่งรัฐ ถือเป็นการถ่ายเทอำนาจแห่งรัฐ เมื่อผู้หญิงได้ดูคลิป เข้าใจแล้ว ปัญญาเกิดเป็นโสดาบันธรรมวิไตย ก็มีสิทธิ์ที่จะถ่ายเทอำนาจแห่งรัฐ จากผู้ที่ตื่น รู้แล้วไปสู่ผู้ที่ยังไม่ตื่นในครอบครัว ดังนั้นก็จะเกิดการถ่ายเท อำนาจแห่งรัฐ ภายในครอบครัวนั่นเอง นะครับ เมื่อครอบครัวตื่น ก็ส่งใบแสดงเจตจำนง นะครับ ใบแสดงเจตจำนงนั้นก็ หาตัวแทนในหมู่บ้าน หรือ เข้าอกเข้าใจดีแล้วก็ตั้งเองเลยก็ได้ นะฮะ รวมกลุ่มกัน10 คนขึ้นไป เป็นตัวแทน ของหมู่บ้านนั่นเองนะครับรวมกลุ่มกัน นะครับ แล้วก็ ไป คุยกับ หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งก็ต้องทำเหมือนกัน ต้องมีกลุ่มหรือมี คณะใดหนึ่งตื่นตัวเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยแล้วเนี่ย ก็รวมกลุ่มกันในหมู่บ้าน ในตำบลนั้น นะเพื่อทำในขอบเขตตำบล โดยการไป ที่วัดของแต่ละตำบล นะครับ ทำพิธี อัญเชิญ แนวทางธรรมาธิปไตยของพระพุทธเจ้ามาใช้เป็นระบอบการปกครอง นะครับ ทำพิธีอัญเชิญนะฮะ ก็แล้วแต่จะใช้มนต์ ไหนหรือจัดพิธีแบบไหนก็แล้วแต่ท้องถิ่น ก็แล้วแต่ท้องถิ่นจะนิยมจะออกแบบ นะไปตามลักษณะของท้องถิ่น ก็ทำกันไป แล้วใบแสดงเจตจำนงของแต่ละบ้านนั้น ก็ไปที่วัดนั่นแหละครับ แล้วก็มอบให้กับพระ พระท่านก็จะนับนิมนต์ท่านนับ นะครับ แล้วก็บันทึกวิดีโอ พระเมื่อนับไปแล้วก็จะเก็บหลักฐานไว้ นะเก็บหลักฐาน ใส่ตู้ไว้ ใส่กุญแจล็อกไว้ ถือเป็นใบสำคัญใบแสดงเจตจำนงของ บุคคลแต่ละคนในหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้าน นะว่าก็จะเก็บไว้เป็นหลักฐาน ใบแสดงเจตจำนงเมื่อพระนับ แล้วซึ่งพระไม่โกหก เพราะนั้นก็จะเป็น คำตอบจริง เสียงจริง นะครับ คำตอบจริงเสียงจริงโดยพระ นับ ต่อหน้าสาธารณะบันทึกวิดีโอ เสียงนี้จึงเป็นเสียงจริง นะครับเสียงนี้เป็นเสียงจริง กว่ากกต.นะครับมีความน่าเชื่อถือกว่า นะครับ เมื่อเสียงมา ทั้งหมด แต่ละตำบล ก็ส่งต่อไปยัง อำเภอและก็จังหวัด นะครับ แต่ว่าอยากให้ส่งตรงไปยังจังหวัดเลยนะครับจากตำบลไปจังหวัด ไม่ต้องผ่านอำเภอ แล้วผู้ว่าก็จะ รับทราบ นะ และผู้ว่าก็จะแถลงอีกที นะครับ จะให้ผ่านนายอำเภอก็ได้นะอำเภอก็แถลง ผู้ว่าแถลงอีกตัวเลขจะต้องไม่ ผิดเพี้ยนต้องตรงกันหมด นะครับดังนั้น เสียงจึงมาจริง ทุกจังหวัด แล้วทุกจังหวัด ส่งตัวแทนฝีพาย มาพายเรือ ซึ่งยุคนี้ไม่ต้องพายแล้ว เป็นฝีพายมาประจำเรือ เรือยุคใหม่ จังหวัดหนึ่งเรือหนึ่งลำเพราะฉะนั้น ตีว่า80ลำเป็นของจังหวัด นะครับจังหวัดไหนใหญ่ก็อาจจะ2ลำ ส่วนอีก20ลำ แบ่งเป็น10 2ส่วนส่วนหนึ่งก็สำหรับ หน่วยงานองค์กรใดก็ได้ นะที่ต้องการจะ ร่วม อีก10เป็นของต่างประเทศที่จะร่วม รวมมาแล้ว100ลำ ตรงตาม พระเจ้าตาก นะฮะได้เคลื่อนเรือ100ลำ เพื่อ ไปขับไล่ศัตรูของประเทศออกไป ศัตรูของประเทศใน ยุคก่อนเป็นตัวคน ที่ถือมีดดาบ ถือหอกถือมีดดาบศาสตราวุธ แต่ยุคนี้ ศัตรูไม่ใช่ตัวคน ศัตรูเป็นตัวระบบระบอบ ไม่มีตัวตน มีดดาบฟันไม่ตายฆ่าไม่ได้ แต่สิ่งที่ฆ่าได้คือเสียง เสียงโหวตเสียงใบแสดงเจตจำนงนั่นแหละครับ ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากก็จะรวบรวมเสียง ใบแสดงเจตจำนง จากทุกจังหวัดส่งมาที่อู่ต่อเรือพระเจ้าตากจันทบุรีแล้ว กลุ่มพระเจ้าตาก2ก็จะพาล่องเรือนะครับเข้ากทมเพื่อไปขับไล่ศัตรู ของประเทศซึ่งเป็นตัวระบอบ ตัวระบบตัวระบอบตัวระบบก็คือระบบรัฐสภา ตัวระบอบก็คือระบอบเผด็จการ นะเราประเทศเราจึงเป็นประเทศ เผด็จการ โดยมีรัฐสภารับใช้ ดังนั้น ก็จะต้อง ไม่มีอีกต่อไป นะเปลี่ยนระบบระบอบใหม่ ระบบรัฐสภาก็ไม่ใช้ ดังนั้นเสียงนี้จึงไป สุดท้ายมาจุดหมายปลายทางคือไปที่รัฐสภานั่นเอง ไปมอบให้รัฐสภา ได้รับทราบว่าประชาชน เจ้าของอำนาจอธิปไตย สั่ง นะ เลิกใช้ระบบรัฐสภา นะครับ เปลี่ยนจากระบบรัฐสภาไปเป็น ระบบสี่ฐานอำนาจแทนนะครับ แจ้งให้รัฐสภาทราบ นั่นแหละเสียง100เสียง40 ล้านเสียงไปที่รัฐสภา แจ้งให้ทราบ นะครับ เปลี่ยนระบบระบอบการปกครองใหม่โดยเจ้าของอำนาจอธิปไตยสั่งเปลี่ยน นะครับ ไม่มีใครสั่งเปลี่ยนได้นอกจาก เจ้าของอำนาจอธิปไตยสั่งเปลี่ยน นี่คือเรื่องราว เส้นทางไทยมหาอำนาจ ของขบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2เตรียมเอาไว้ การมาร่วมกันก็จำเป็นจะต้องเข้มงวด เคร่งครัด ในระยะห่าง แล้วก็หน้ากาก นะก็จำเป็นที่จะต้อง เข้มงวดเรื่องนี้ แต่พิธีกรรม กิจกรรมที่ทำไม่ได้ยกเลิก นะฮะไม่ได้ยกเลิก ยังเหมือนเดิมนะครับ ส่วนที่เน้นคือหมู่บ้านนั่นเองอ่ะหมู่บ้านต้องตื่นก่อน ทีนี้หมู่บ้านจะตื่นนี่ก็ต้องบอกหมู่บ้านว่า หมู่บ้าน ทุกคนที่อยู่ในหมู่บ้านต้องรู้จักทำมาหากิน แบบใหม่ ซึ่งดีกว่าการทำมาหากินที่เราทำมาหากินอยู่ทุกวันเนี้ย เรื่องกู้ชาติ ของขบวนกู้ชาติประจักษ์2นั้นเป็นเรื่องทำมาหากินนะครับ เป็นเรื่องทำมาหากิน ที่ท่านทุกคน ต้องทำใช้คำว่าต้องทำเลย นะ เพราะทำแล้วมันได้เงินทุนสำรองบุคคล12 ล้านบาท ถือเป็นการทำมาหากินที่ ยิ่งใหญ่ในชีวิตต้องทำ เพราะทุกคนทำงานน่ะ เช้าไปเย็นกลับ เพื่อได้เงินแค่1 เดือน เดือนต่อเดือนกินก็หมดไป โดยเฉพาะแรงงานนะ เดือนต่อเดือนหมดไปเปล่าๆหาเดือนชนเดือน เสียเวลาไปเปล่าแล้วก็เดือนชนเดือนไม่ได้อะไร ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทุกอย่างยังเหมือนเดิม ดังนั้นถือว่า ไร้ค่าไร้ประโยชน์ ไม่มีประสิทธิภาพ นะครับเพราะนั้น ให้1 เดือนของเราเนี่ย มันตั้ง30 วัน แต่ถ้าดูงานของผมเนี่ยใช้แค่4 วันนั่นเอง แบ่งเป็นอาทิตย์ก็ได้ อาทิตย์หนึ่งดูสัก10 ตอน ทั้งหมดมี40 ตอน1 เดือนก็ครบ นะครบ พอดี แต่ไม่น่าจะใช้เวลานานขนาดนั้นจริงๆดูแค่4 วันอะ วันละ10 ตอนก็ดูได้แล้ว นะช่วงเช้า ก็เหมือนทำมาหากินนั่นแหละครับช่วงเช้าท่านก็นั่งดู ไม่ต้องไปทำงานหยุดงานเลย การหยุดงานคือการลงทุนน่ะ คือการลงทุนแทนที่จะได้ค่าแรง ไม่เอา เอาเปลี่ยนจากเอาค่าแรงเป็นจ่ายค่าแรงอ่ะ มานั่งดูคลิป นะครับถือเป็นการลงทุน นั่งดูวันหนึ่ง ช่วงเช้า ก็5ตอนช่วงบ่ายหลังบ่ายไปก็5ตอน วันหนึ่งก็ได้10แล้ว ทำอย่างนี้4วัน40ตอนก็จบแล้ว จบหลักสูตร เหลืออีก4วันท่านก็ไปร่วมกิจกรรม ของหมู่บ้าน คอมมิตเมนต์หมู่บ้านให้คอมมิตเมนต์ตำบล แล้วก็ไปที่วัด นะครับ ไปอัญเชิญนั่นเองนะครับ ก็ จบขบวนความทั้งหมด8วันตีว่า10วันอะเผื่อไว้เลย10วัน ก็10วันก็ ใน สมัยรัชกาลที่10ก็ควรจะลงทุนแค่10วัน นะ10วันก็ เป็นการทำมาหากินนะ เป็นการทำมาหากินอย่างหนึ่ง ลงทุนทำแค่10วันนั่นเองทำมาหากินแค่10วัน ได้12ล้าน ประชาชนทั้งหลาย อันนี้คือทางเทคนิคนะฮะ ท่านอาจจะดูแล้วแบบ มันไม่น่าเป็นไปได้ มันจะเป็นไปไม่ได้ก็ต่อเมื่อท่านไม่ทำ แต่ถ้าเพื่อท่านทำตามสเต็ปที่ผมให้ ซึ่งมันเป็นเส้นทางเทคนิคมันเป็นทางเทคนิค ทำแล้วมันก็ต้องได้ นะครับ ก็ไม่ยากอะไรในการ ลงทุนทำอันเนี้ย ถือว่าเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินยังไงมันก็ต้องลงทุนลงแรงกันทั้งนั้นตอบแทนคุณแผ่นดิน นะครับ เสียชีวิตก็ต้องตอบแทนแต่นี่ไม่ต้องเสียชีวิต ทำสบายๆชิวๆนั่งดูที่บ้านไม่ได้ไปต่อสู้กับใคร ไม่ต้องไปประท้วงตามพวกกลุ่มม็อบทั้งหลายเชิญชวนไป ซึ่งไร้ค่าไม่เกิดประโยชน์และไม่เกิดผลเลย และท่านก็ได้ข้อสรุปกันทุกคนแล้วว่า มันเสียเวลาไป ต่อต้านต่อสู้อะไรก็ไม่รู้ นะซึ่งคนนำ ก็ไม่มีหลักวิชา มันก็ย่อมไม่ประสบความสำเร็จ ลองมาทำของ ไทยเงียบที่มีหลักวิชา ลองสิครับท่านยังไม่เคยลองเลย ลองดูที่มันจะได้ไหม ก็ขอ แนะนำให้เดินเส้นทาง ใหม่นี้ซึ่งไม่ต่างกับการทำมาหากิน ในเมื่อมีโควิดมา ไม่ได้ไปทำงานอยู่แล้ว เพราะนั้นมันง่ายมากที่จะนั่งดูที่บ้าน ดูเข้าใจแล้วก็ส่งใบแสดงเจตจำนงไปที่ตำบล ส่งใบแสดงเจตจำนง นะครับ ใบแสดงเจตจำนงยิ่งส่งเร็วเท่าไหร่ นะฮะยิ่งส่งเร็วเท่าไหร่นะครับ จะได้เงินมากจะได้เงินมาเท่าเร็วเท่านั้น เพราะว่า เมื่อ40ล้านเสียงมาแล้ว ก็40ล้านเสียงนี่แหละครับ ก็นำไป ธนาคารแห่งประเทศไทย เพื่อยืนยันว่าประชาชน ไม่เอาการเลือกตั้งอีกต่อไปแล้ว เพราะนั้นจะเอาการเลือกตั้งล่วงหน้า10สมัยมาเลย คือถ้าไม่ทำ ประเทศไทยก็จะมีการเลือกตั้งล่วงหน้าไปอีก คือมีการเลือกตั้งแน่นอนอีก10สมัยก็มี แต่ที่นี่หยุดเลยมาสั่งกำหนดหยุด โดยเอาเงินที่จะต้องเสียในการเลือกตั้งล่วงหน้า10สมัยนั้นนะ ซึ่งมันต้องเสียทิ้งอยู่แล้วมันเป็นเรื่องที่ต้องเสียเป็นเรื่องปกติที่ต้องจ่ายอยู่แล้วรัฐต้องจ่ายอยู่แล้วเงินเนี่ย เพราะฉะนั้นเอาเงินส่วนนี้มาเลย มาพัฒนา นะครับ เอาเงินส่วนนี้มาพัฒนาระบบระบอบใหม่เลย นะครับ เพราะฉะนั้น ตีเป็นโดยถัวเฉลี่ย แต่ละครั้งใช้เงิน 10,000 ล้าน10ครั้งก็100,000 ล้าน เพราะฉะนั้นเงิน100,000 ล้านเนี่ย 80,000 ล้านไปยังตำบล นะ 80,000 ล้าน ไปยังตำบล ไปยัง ใช่ตำบลมี80,000 ล้านไปยัง8จังไปจังหวัดตีว่ามี80จังหวัด80จังหวัดนะฮะ ส่วน 20,000 ล้านนั่นก็ ขบวนกู้ชาติพระเจ้าตาก2ก็จะต้องนำมาใช้ในการ ขับเคลื่อนขบวน นะครับ ก็ มีสองส่วนเนี่ย เพราะนั้นเงิน100,000 ล้านเนี่ยมันจะวิ่งเข้าบัญชีของประชาชนเลย ยิ่งส่งมาเร็วใบแสดงเจตเป็นลงนะ ส่งมาเร็ว ภายใน1เดือน นะครับภายใน1เดือน ผมเปิดตัวก็มีเวลาเหลือแค่1เดือน เพราะนั้นทุกๆเดือนเนี่ย รัฐบาลตู่ก็ เลือกเอาจะลงเดือนไหนแต่ไม่ควรเกิน เดือนตุลาเพราะมันเป็นวันเลิกทาส เพราะนั้นก็มีเวลาเหลืออยู่แค่4เดือน แต่ประชาชนเขาไม่อยากให้อยู่นานหรอก เพราะประชาชนต้องการจะตัดสินใจเองทุกอย่างทุกเรื่อง นะครับเพราะนั้นก็ หลัง24มิถุนา64รัฐบาลตู่ จะต้องลง ถ้าไม่ลงก็ไปอีกเดือนหนึ่ง คือทุกเดือนมีวันที่24นั่นแหละทุกเดือนนะ รัฐบาลตู่ก็จะต้องลง ทีนี้ประชาชนก็ต้องส่งเสียงมาก่อนวันที่24มิถุนา64ให้ทะลุ40ล้านใบ ถ้าไม่ถึง ไม่เป็นไรก็เดือนต่อไปก็เก็บต่อไปอีก นะเก็บสะสมไปเรื่อยก็ถึงจนได้40 ล้านเสียง นะครับ แล้วก็ทุกๆเดือนก็เป็นวันที่24ที่รัฐบาลตู่ต้องลง เป็นเช่นนี้ นะสเต็ปขั้นตอนเป็นเช่นนี้ ก็ขอเชิญสื่อ ส่งข่าวขยายความอธิบายประชาชนเข้าใจ แล้วสื่อก็มาสมัครเป็น สื่อใหม่ ของขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองนั่นเอง ซึ่งมีเม็ดเงินมหาศาลรอท่านอยู่ โดยท่านไม่ต้องไปหาสปอนเซอร์ ไม่ต้องสร้างเรตติ้ง ด้วยข่าว แย่ๆนะ เอาข่าวประเสริฐเนี่ย มีตั้ง10เรื่อง10ปฏิวัติประเทศ ใครจะมาเป็นผู้ ดำเนินการ10ปฏิวัติอันนี้และ10ปฏิวัติเดินคืบหน้าเป็นอย่างไร ท่านเสนอ10เรื่องเนี่ย ประชาชนตามติดเป็นข่าวที่เรียกว่า ทำให้สนุกสนานสนุก ตามติดทุกฝีก้าวได้เลยนะครับ เพราะเราจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงประเทศอย่างรวดเร็ว ต้องรู้ข้อมูลเงิน อยู่ตลอดเวลาเลยมันเป็นช่วงปรับเปลี่ยน เพราะนั้นช่วงที่อยู่ บ้านกันติดโควิดเนี่ยก็ควรจะ มี10สถานีเกิดขึ้นเพราะจะปฏิวัติประเทศไทย10เรื่อง ประชาชนก็จะนั่งดู10อันนี้แหละดังนั้น สื่อทั้งหลายก็ แปลงกายมาเป็นสื่อใหม่ เป็นสื่อหมู่บ้านมหาอำนาจอย่างเงี้ยนะ ก็เชิญ สื่อร่วมขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองครับ ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีครับ